โกยโกยโอ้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 ยสวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี บ่าวยุงคนทำยางครับ วันนี้เดี๋ยวเปลี่ยนยางเจ้าซันนี่นะครับ เอส เอ็ม จี สองร้อยสี่ นะ แต่ระหว่างนี้มันมีหกล้อนะครับหกล้อฟ้าคาม เจ้าฟ้าคามติดลมนี่ นี่นะ เจ้าฟ้าคามไม่ไหว เออ มาถึงตรงนี้ไม่ไหวหน้าลอยแล้ว นี่ เรียบร้อยดี เออไม่รู้คันไหนจะมาช่วยระหว่างรถเกตกับเจ้าแมคโคร อ่า แต่วันนี้บ่าวยุงมาเปลี่ยนคันนี้นะพี่น้องนะ ขนาดยาง สิบเจ็ดจุดห้า ยี่สิบห้า นะครับผม เดี๋ยวให้ เอส เค สองร้อย กระดิกให้หรือเปล่าคันนี้นะ ทีมงานฟ้าคาม เออมาแล้ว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  เออสะกิดนิดนึงนะครับ สะกิดนิดนึง สะกิดหรือเปล่า เออ สะกิดหรือเปล่าไม่รู้ แล้วก็เดินจากไปอ้ายไม่เดินเนี่ย ต้องช่วยร่วมด้วยช่วยกัน เออสะกิดนิดสะกิดหน่อย อ่าเรามาดูนะครับ โกยโกยโอ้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 ย <laughs> เขาเรียกว่าหยอกเขาเรียกว่าหยอกนี่ เออเรียกว่าหยอกหยอก อ่าเอายางเอายาง เอายางเอายาง ไปไป โอ้ อันนี้ดินมันยังไม่แน่นนะครับดินยังไม่ได้อัดนะครับ เออ ดินมันยังไม่แน่นนะครับ ดินยังไม่แน่นก็คือเขากำลังนี่ใหม่ นะครับยกดำยกดำขึ้นนะครับ เรามาดู นี่ออกมาแล้วออกมาแล้ว อ่าจะไปได้หรือเปล่า ดินมันเพิ่งปรับหน้าดิน นะครับ เพิ่งปรับหน้าดิน ไปไปไป มาแล้วมาแล้วโอ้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  เออ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เออ นี่นี่ของแท้โอ้โอ้โอ้ นี่นี่ ปู มาแล้วมาแล้วมาแล้ว นะครับนี่เห็นไหม ดินยังไม่แน่นเลยนะครับเข้ามาเนี่ย นี่ เอส เค สองร้อยจัดการให้นะครับ นะครับจัดการให้กระดิกนิดกระดิกหน่อย ได้แน่นอน อ่ะโอเคนะครับ นี่อยู่ที่ บรบือนะครับผม ที่บรบือสารคาม แก้ว